ถ้าคุณต้องค้างคืนในบ้านไม้เก่ากลางป่า กับชายชราที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แล้วกลางดึกคุณกลับได้ยินเสียงฝีเท้า และเห็นดวงตาสีเหลืองวาวมองมาจากในความมืด คุณจะทำอย่างไร คืนนี้เธอได้เรียนรู้ความจริงที่ไม่ควรถูกค้นพบ รถเสียเลยต้องขอค้างคืนบ้านชายชรา คืนนั้นเธอถึงกับหวาดผวาเมื่อได้เห็นสิ่งนี้เข้า ไฟถนนด้านนอกดับสนิท เสียงแมลงกลางคืนดังระงมรอบตัว อากาศเย็นชื้นลอยมาตามสายลม บ้านไม้เก่าแก่ตั้งอยู่กลางป่า บานประตูส่งเสียงเอียดอาดเมื่อถูกเปิดออก กลิ่นไม้ผุและฝุ่นโบราณลอยเข้าจมูก ชายชรายิ้มบางๆต้อนรับ สายตาของเขาคมกริบจนน่าขนลุก เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ห้องพักเล็กๆมีเพียงเตียงไม้เก่า ผ้าปูขาดเป็นรูหลายแห่ง หน้าต่างเปิดรับลมเย็นจัดจนผิวกายสั่น เธอพยายามข่มตาหลับ แต่เสียงฝีเท้าเบาๆดังก้องขึ้นจากพื้นไม้ด้านล่าง เหมือนมีใครบางคนเดินวนอยู่ใต้บ้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วหยุดลงตรงหน้าห้องเธอพอดี เธอกลั้นหายใจฟังอย่างตั้งใจ เงียบ จนได้ยินเสียงสายลมลอดผ่านช่องหน้าต่าง แต่ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เธอขยับตัวอย่างช้าๆ พยายามมองผ่านรอยแตกเล็กๆของประตูไม้ ในเงามืดนั้น เธอเห็นแววตาคู่หนึ่งกำลังมองตอบมา แววตานั้นไม่ใช่ของชายชรา มันส่องแสงคล้ายตาสัตว์ แต่กลับสูงเสมอศีรษะมนุษย์ เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะแหบแห้งดังลอดเข้ามา พร้อมกับเงาร่างดำใหญ่ค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา เธอถอยหลังจนหลังชนกับผนังไม้เย็นชื้น เสียงหัวใจดังรัวอยู่ในอกเหมือนกลองศึก มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เงาร่างนั้นค่อยๆแทรกผ่านช่องประตูไม้ที่ผุกร่อน เสียงไม้แตกกรอบแกรบดังสะท้อนในความมืด กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงตีเข้าจมูก เหมือนกลิ่นเลือดแห้งผสมกับกลิ่นสัตว์ป่า เธอหลับตาแน่นไม่กล้าส่งเสียง แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่อยู่ระหว่างเสียงคนแก่กับสัตว์ที่กำลังคำราม เธอรวบรวมความกล้า หันกลับไปมองอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้ร่างทั้งร่างแข็งค้าง ในเงาสลัวใต้แสงจันทร์ เงาร่างสูงโปร่งแต่โค้งงอผิดธรรมชาติ แขนขายาวเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ปลายนิ้วเรียวยาวจนลากครูดไปกับพื้นไม้ แววตาสว่างสีเหลืองนวล จ้องตรงเข้ามาอย่างไม่กระพริบ ริมฝีปากแห้งแตกแย้มยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันแหลมเรียงรายเป็นแถว เสียงหายใจของมันดังฮืดฮาด เหมือนสัตว์ที่หิวกระหาย ทุกครั้งที่มันขยับ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดจนสถานใจ เธอพยายามยกมือปิดปากตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา แต่ดวงตาของมันกลับขยับตามเธอทุกฝีก้าว เหมือนมันมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวในความมืด ทันใดนั้นประตูไม้ก็เปิดออกกว้างในชั่วพริบตา ลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามาในห้อง เปลวเทียนที่วางอยู่มุมห้องสั่นไหวและดับลงทันที ความมืดปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว เหลือเพียงแววตาสีเหลืองที่ยังคงส่องสว่าง และเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอถอยจนชนเข้ากับเตียงไม้เก่า ไม้ดังลั่นพร้อมกับฝุ่นปลิวฟุ้งขึ้นมา ร่างกายเธอสั่นสะท้านไร้เรี่ยวแรง ขณะเงานั้นโน้มตัวลงมาอยู่ตรงหน้าเธอพอดี มันขยับริมฝีปากช้าๆ ส่งเสียงกระซิบที่ดังเพียงพอให้เธอได้ยิน เสียงนั้นเหมือนเสียงชายชราที่เธอเจอเมื่อตอนเย็น แต่ผสมกับเสียงแปลกประหลาดคล้ายสัตว์คำรามในป่า คำพูดที่ลอดออกมาเพียงประโยคเดียว ทำให้สติของเธอแทบขาดหายไปทันที คืนนี้ เจ้าจะอยู่ที่นี่ ตลอดไป เสียงนั้นก้องสะท้อนในโสตประสาท เหมือนใครมากระซิบตรงข้างหู ร่างกายของเธอแข็งทื่อขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว เธอพยายามหันหน้าไปอีกทาง แต่ลมหายใจอุ่นจัดปะทะแก้ม กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นชวนคลื่นไส้ แผ่วเบาแต่ทรมานทุกเสี้ยววินาที เธอกัดฟันแน่นพยายามไม่ส่งเสียงร้อง ขณะเงาร่างนั้นยื่นมือยาวเหยียดเข้ามา เล็บแหลมสีดำยาวคมกริบแทบจะข่วนโดนผิว แสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้เก่า สะท้อนเป็นประกายวาววับที่ปลายเล็บ เสียงหัวเราะสั่นเครือดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดังเหมือนก้องมาจากทุกมุมห้อง ทั้งจากเหนือหัวใต้พื้นและข้างกำแพง จนไม่อาจระบุได้ว่ามันอยู่ตรงไหนแน่ เธอรีบก้าวถอยหลังแต่ชนเข้ากับหน้าต่าง กระจกบานเล็กสั่นสะเทือนด้วยแรงกดดัน เธอหันไปมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนกลับมา แต่เงานั้นไม่เหมือนเธอ ใบหน้าในกระจกบิดเบี้ยวผิดรูป ริมฝีปากฉีกกว้างเกินมนุษย์ แววตาสีเหลืองสว่างจ้องกลับมาพร้อมรอยยิ้ม และทันใดนั้นเงาในกระจกก็ยกมือขึ้นมาแตะกระจก ทั้งที่เธอยังยืนนิ่งไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย เสียงไม้พื้นห้องดังลั่น เหมือนมีคนจำนวนมากกำลังเดินวนอยู่ใต้บ้าน กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบหายใจไม่ออก เธอหันกลับไป พบว่าร่างสูงนั้นหายไปจากตรงหน้า แต่แววตาสีเหลืองยังคงลอยวนอยู่ในความมืด หลายคู่ มากกว่าหนึ่ง ส่องแสงพราวไหวเหมือนดวงไฟนับสิบดวง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา ขาของเธออ่อนแรงแทบยืนไม่ไหว ขณะที่เสียงกระซิบหลายเสียงดังประสานกัน ก้องเต็มห้องจนขนลุกไปทั้งร่าง ไม่มีใครออกจากบ้านหลังนี้ได้ เธอพยายามคว้าลูกบิดประตู แต่ประตูไม้กลับแน่นหนาราวกับถูกตรึงจากด้านนอก ยิ่งเธอออกแรงผลักประตูก็ยิ่งส่งเสียงคำรามเหมือนสิ่งมีชีวิต เธอสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งขยับตัวอยู่ด้านหลังเธอ เธอหันกลับอย่างรวดเร็ว ลมหายใจขาดห้วงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบทันที ด้านหลังของเธอคือเงาร่างสูงโปร่งผิดธรรมชาติ มันยืนอยู่ใกล้เสียจนเธอแทบสัมผัสได้ถึงผิวหนังที่ซีดขาว เส้นเลือดสีคล้ำพาดไปทั่วเรือนร่างเหมือนกิ่งไม้แห้ง ริมฝีปากแตกแย้มยิ้มกว้างจนถึงแก้ม เผยให้เห็นฟันเรียงแหลมคมเหมือนใบมีด สายตาสีเหลืองคู่หนึ่งจ้องตรงมา และเบื้องหลังมัน ยังมีเงาอีกหลายร่าง พวกมันทยอยโผล่ออกมาจากมุมมืด บางตัวคลานสี่ขาบางตัวเดินก้มหลัง เสียงเล็บแหลมครูดไปกับพื้นไม้ดังแสบหู เธอก้าวถอยจนหลังชนกับกำแพง เสียงกระซิบจากรอบห้องดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนคนนับสิบกระซิบชื่อของเธอ เสียงนั้นเบาหวิวแต่ก้องสะท้อนในใจจนแทบเสียสติ เหงื่อเย็นไหลซึมเต็มใบหน้า มือของเธอสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น แต่สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดบังคับให้เธอเอื้อมคว้าสิ่งใดก็ได้ใกล้ตัว เธอหยิบไม้เท้าเก่าๆที่พิงอยู่ข้างผนัง และเหวี่ยงไปข้างหน้าสุดแรง ไม้เท้าฟาดเข้ากับร่างนั้นดังสนั่น แต่แทนที่มันจะล้มลง ร่างนั้นกลับไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย เพียงแค่เงยหน้าขึ้นส่งเสียงหัวเราะต่ำ แววตาเต็มไปด้วยความกระหาย เธอวิ่งพุ่งไปทางหน้าต่าง พยายามผลักออกสุดแรง แต่บานหน้าต่างไม้กลับปิดแน่นเหมือนถูกผนึก เธอทุบมันจนกระจกแตกกระจาย แต่สิ่งที่ปรากฏภายนอกไม่ใช่ความมืดของกลางป่า กลับเป็นภาพแปลกประหลาดที่ทำให้ขนลุกซู่ ท้องฟ้าด้านนอกเต็มไปด้วยหมอกสีแดงคล้ำ ต้นไม้ไร้ใบชูดระหง่านเหมือนโครงกระดูก พื้นดินแห้งแตกระแหงเต็มไปด้วยรอยแตกสีดำ และท่ามกลางความเงียบงัน เธอเห็นเงาคนจำนวนมากยืนเรียงราย ทุกคนหันหน้าเข้าหาบ้าน แววตาสีเหลืองสว่างวาบเหมือนกับที่เธอเจอในห้อง เธอแทบหยุดหายใจ เหมือนทั้งโลกภายนอกถูกกลืนหายไป เหลือเพียงบ้านไม้เก่าหลังนี้ และฝูงเงาที่รอคอยบางสิ่งจากเธอ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันได กึก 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 ชายชราที่เคยต้อนรับเธอเดินขึ้นมาอย่างช้าๆ แสงจันทร์สาดส่องผ่านรอยแตกของผนัง เผยให้เห็นใบหน้าที่แปรเปลี่ยนจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ผิวหนังเขาเหี่ยวย่นจนแนบติดกับกระดูก ดวงตาลึกโบแต่ยังเปล่งแสงสีเหลืองน่าขนลุก เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดจากลำคอแห้งกรัง ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เอ็งคือคนต่อไป เสียงนั้นดังก้องสะท้อน พร้อมกับฝูงเงารอบตัวที่เริ่มเคลื่อนเข้ามาช้าๆ เธอหอบหายใจแรง มือยังคงกำไม้เท้าไว้แน่น แต่เรี่ยวแรงแทบไม่เหลือ และทุกฝีก้าวที่พวกมันก้าวเข้ามาทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนจะแคบลงเรื่อยๆ เธอก้าวถอยหนีจนขาแทบหมดแรง พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงลั่นเอียดอาด เหมือนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนตามหัวใจที่เต้นถี่ไม่หยุด ฝูงเงาที่รายล้อมขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย แววตาสีเหลืองวาวส่องระยิบเหมือนเปลวไฟในความมืด ทุกสายตาจับจ้องที่เธอเพียงคนเดียว เหมือนสัตว์นักล่ากำลังตะครุบเหยื่อที่ติดกับ ชายชราก้าวช้าๆเข้ามา ทุกย่างก้าวของเขาหนักแน่นแต่ไร้เสียง ริมฝีปากบางแห้งผากขยับขึ้นลง เอ่ยถ้อยคำที่ฟังไม่ออกเหมือนภาษาที่สูญหายไปแล้ว เธอพยายามปิดหูเพื่อไม่ให้เสียงนั้นแทรกเข้ามา แต่ยิ่งปิดเสียงก็ยิ่งดังชัดขึ้นในหัว เหมือนกำลังสะกดจิตให้เธออ่อนแรง ร่างกายค่อยๆสูญเรี่ยวแรงจนทรุดลงกับพื้น สายตาเธอพร่ามัว หูได้ยินเพียงเสียงหัวเราะประสานของฝูงเงา กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบสัตว์ตีเข้าจมูกจนแทบอาเจียน ความเย็นเฉียบแผ่กระจายไปทั่วร่าง เหมือนเธอกำลังจมลงไปในหลุมลึกที่ไร้ทางกลับ แต่ในจังหวะที่เธอแทบสิ้นหวัง เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงเหมือนเด็กเล็กกระซิบเบาๆ นี่ นี่เดี๋ยวนี้ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างตื่นตระหนก ในความมืดมิดตรงมุมนั้น มีเงาเล็กๆของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเวทนา เธอไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร แต่ความรู้สึกภายในบอกให้เชื่อคำพูดนั้น เธอรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เหวี่ยงไม้เท้าไปทางฝูงเงาที่ล้อมรอบ ก่อนจะลุกพุ่งไปทางบันไดอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังระงม พื้นไม้สั่นสะเทือนเหมือนบ้านทั้งหลังโกรธเกรี้ยว ชายชราหันหน้าตามเธอ แววตาสีเหลืองสว่างวาบด้วยความโกรธ เสียงแหบพร่าดังลั่น ไม่มีใครหลบหนีจากที่นี่ได้ เธอวิ่งลงบันไดอย่างไร้ทิศทาง ฝุ่นปลิวคลุ้งแผ่นไม้แตกหักตามแรงก้าว เสียงฝีเท้าหนักๆของบางสิ่งตามหลังมาอย่างรวดเร็ว เธอแทบไม่กล้าหันกลับไปมอง เพราะรู้ว่าถ้าเห็นสิ่งนั้นเต็มตา หัวใจของเธออาจหยุดเต้นทันที เมื่อถึงชั้นล่าง เธอพุ่งไปที่ประตูใหญ่ที่เคยเข้ามา มือคว้าลูกบิดบิดแรงสุดชีวิต ครั้งนี้ประตูเปิดออกทันทีอย่างไม่น่าเชื่อ แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาจนตาพร่า เธอก้าวออกไป แต่สิ่งที่เห็นข้างนอก กลับไม่ใช่ป่ามืดที่เธอจำได้ ตรงหน้าคือทุ่งกว้างว่างเปล่า พื้นดินแตกระแหงสีคล้ำ ต้นไม้แห้งโค้งงอเหมือนซากศพ ท้องฟ้าแดงฉานหมุนวนเหมือนมีไฟเผาไหม้อยู่เบื้องบน และจากไกลๆ เสียงกลองแปลกประหลาดก็ดังขึ้น กึก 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 พร้อมกับฝูงเงาร่างสูงโปร่งจำนวนมหาศาล ที่ทยอยโผล่ออกมาจากหมอกควันรอบทุ่ง เดินตรงเข้าหาเธอ อย่างพร้อมเพรียง เธอยืนนิ่งราวกับถูกตรึง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก สายตาจับจ้องไปยังฝูงเงาที่เคลื่อนเข้ามา แต่ละก้าวของพวกมันหนักแน่นและพร้อมเพรียง เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วทุ่งกว้าง ราวกับแผ่นดินทั้งผืนสั่นสะเทือน แสงจันทร์สีเลือดสาดส่อง เผยให้เห็นรูปร่างของพวกมันชัดเจนขึ้น แขนขายาวผิดธรรมชาติ ใบหน้าบิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าเดิมของมนุษย์ ปากกว้างฉีกเกินขอบแก้ม ริมฝีปากเปื้อนรอยเลือดแห้งกรัง เธอหันมองซ้ายขวาหวังหาทางหนี แต่รอบตัวกลับว่างเปล่า ไม่มีถนนไม่มีป่าไม่มีร่องรอยของโลกที่เธอเคยอยู่ เหลือเพียงทุ่งแห้งแตกระแหง และเงาร่างที่เดินเข้ามาไม่หยุด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนจนฟังออก เข้ามา อยู่กับเรา ตลอดไป เธอปิดหูทั้งสองข้างแต่ก็ไร้ผล เสียงนั้นดังทะลุทะลวงเข้ามาในหัว เหมือนถูกพันธนาการด้วยถ้อยคำที่ไม่อาจปฏิเสธ ร่างกายของเธออ่อนแรงลงทุกขณะ ขาแทบทรุดลงกับพื้น แต่ทันใดนั้น เธอกลับเห็นเงาเล็กๆของเด็กหญิงคนเดิม ยืนอยู่กลางหมอกควัน ใบหน้าเศร้าสร้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยการวิงวอน เธอใช้มือชี้ไปทางขอบฟ้า ซึ่งมีเพียงเส้นแสงสีขาวเล็กๆส่องอยู่ไกลออกไปเหมือนประตูทางรอด เธอสูดหายใจลึกรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย แล้ววิ่งตรงไปทางแสงนั้น ฝีเท้าของเธอสะท้อนดังไปทั่วทุ่ง เสียงหัวเราะของฝูงเงาดังไล่หลัง แต่ยิ่งวิ่งแสงนั้นยิ่งใกล้เข้ามา อย่างไรก็ตามฝูงเงาไม่ได้หยุด พวกมันเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่ง ฝีเท้าหนักกระแทกพื้นดินดังสนั่น เสียงเล็บยาวครูดกับพื้นแตกระแหงเป็นทางยาว ความมืดหนาทึบเริ่มโอบล้อมจากทุกทิศทาง เธอวิ่งสุดแรง รู้สึกเหมือนปอดกำลังจะแตกออกมา ลมหายใจสั้นกระชัน หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่เธอไม่กล้าหยุด เมื่อใกล้ถึงเส้นแสง จู่ๆร่างของชายชราก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เขายืนขวางทางไว้พอดี ดวงตาสีเหลืองสว่างวาบด้วยความโกรธเกรี้ยว ริมฝีปากฉีกยิ้มจนถึงหู ฟันแหลมเปื้อนเลือดส่องประกาย เสียงของเขาดังขึ้นเหมือนคำสาปหนีไปไหนไม่ได้ ที่นี่คือบ้านของเจ้าแล้ว เธอหยุดชะงักเลือดในกายเย็นเฉียบ เงารอบตัววิ่งเข้ามาใกล้ เสียงกรีดร้องโหยหวนก้องเต็มทุ่ง เธอกำไม้เท้าในมือแน่นอีกครั้ง แม้รู้ว่าแรงแทบไม่เหลือ แต่ภายในใจกลับมีเพียงความคิดเดียว เธอต้องผ่านไปให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม แสงสีขาวเบื้องหน้าส่องเจิดจ้า คล้ายประตูที่พร้อมเปิดรับเธอ แต่ชายชรายังคงยืนขวางด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว เงามืดนับร้อยโถมเข้ามาจากด้านหลัง เสียงโหยหวนดังก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือน เธอหลับตาลงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ก้าวพุ่งตรงไปข้างหน้า ไม้เท้าในมือฟาดใส่ร่างชายชราอย่างสุดกำลัง เสียงกรีดร้องดังแหลมเล็ดลอดจากลำคอเหี่ยวแห้ง ร่างของเขาสลายเป็นควันดำ และในชั่วพริบตานั้น เธอก็ก้าวทะลุผ่านเข้าไปในเส้นแสง ทันทีที่ร่างผ่านพ้น เสียงกรีดร้องทั้งปวงเงียบสงัด ความมืดที่เคยโอบล้อมหายไปหมดสิ้น แทนที่ด้วยความอบอุ่นของสายลมยามเช้า แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านต้นไม้ริมทาง และเสียงนกก็เริ่มขับขานอย่างอ่อนโยน เธอลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองยืนอยู่ข้างถนนสายเดิม รถของเธอจอดนิ่งอยู่ไม่ไกล ไม่มีร่องรอยของบ้านไม้เก่า ไม่มีเงามืด ไม่มีชายชรา ทุกสิ่งเหมือนฝันร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่รอยเล็บยาวที่ข่วนบนแขนเสื้อ และเศษผ้าปูเตียงเก่าที่ติดอยู่กับมือ กลับเป็นหลักฐานว่าเธอผ่านค่ำคืนอันสยองนั้นมาจริงๆ เธอหอบหายใจแรง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะก้าวขึ้นรถและสตาร์ทเครื่องออกไปจากที่นั่น แสงอาทิตย์เช้าวันใหม่ค่อยๆทาบทับบนถนน แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าค่ำคืนที่ต้องค้างอยู่ในบ้านชายชราหลังนั้น จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต